สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่หมออ้อยนะคะจะมา สาธิตการร้อยหินนะคะ หินมงคลหินสวยงามนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะค่ะก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีเอ็นยืดนะคะ เอ็นยืดนี้แม่หมออ้อยได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีหินหินสวยงามนะคะหินมงคลแล้วก็มีอะไหล่นะคะอะไหล่ อะไหล่ตกแต่งให้สร้อยข้อมือเราสวยงามนะคะ แล้วก็มี มีลวดนำร้อยนะคะ ค่ะก็มาเริ่มร้อยกันได้เลยนะคะแล้วก็ กะ เอ็นยืดนะคะให้ได้สักสี่ทบนะคะ ตัดมากะเอาให้ได้สี่ทบนะคะ ด้านหัวและด้านท้ายนะคะด้านหัวให้เป็นประมาณนี้นะคะ ให้เป็นประมาณ สี่ สี่ปมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้มีปมแล้วก็คล้องลวดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มร้อยกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นหินอาเกตนะคะอาเกตสามสีนะคะ ค่ะเราก็ร้อยไปได้เลยนะคะเราก็เลือกสีให้มันสลับกันนะคะ มีส้ม แก่ส้ม กลางแล้วก็ ส้มอ่อนนะคะ ส้มแก่ส้ม กลาง แล้วก็ส้มอ่อนนะคะ ส้มอ่อนนะคะ สลับกันไปนะคะ ส้มแก่ส้ม กลาง แล้วก็ส้มอ่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มานับกันนะคะว่าได้กี่เม็ดแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ สิบแปด เม็ดนะคะ สิบแปด เม็ดแล้วเราก็ลองเอามาทาบข้อมือเราดูนะคะว่า โอเคหรือยัง สวยงามหรือยังนะคะ คับไปหรือเปล่า หรือว่าหลวมไปนะคะ น่าจะใส่สักเม็ดหนึ่งนะคะ ค่ะ น่าจะใส่สักเม็ดหนึ่งนะคะ ก็น่าจะพอดีนะคะ สิบ สิบเก้า เม็ดนะคะ เมื่อกี้นับได้ สิบแปด สิบเก้า เม็ดนะคะ โอเคค่ะ พอเรา ได้สร้อยมือตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็มาผูกเลยนะคะ ก็มาผูกเลยนะคะ วิธีการผูกนะคะ เราก็ ฝั่งนี้เขาก็จะมีสองเส้นใช่ไหมคะ แล้วฝั่งนี้เขาก็มีเส้นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วฝั่งนี้ก็มีเส้นคู่ เส้นคู่สองเส้น นะคะ เส้นคู่นี้เราก็รวบไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งที่เขา เป็นเส้นโค้งๆเหมือนกันก็มาใส่ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ขยับ ขยับหินนะคะ ขยับหินให้มาทางด้าน ทางด้าน อ่า ทางด้านเส้นคู่นะคะเนี่ย ขยับหินนะคะ เนี่ย เส้นนี้ค่ะ ขยับหิน ขยับหินให้มาเพื่อที่ว่าเราจะผูกได้แน่น ตอนทำนี่ก็ใจเย็นๆก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ขยับอีกนิดนึง แล้วก็ผูกค่ะ เราผูกเลย เนี่ยค่ะ คล้องอย่างนี้แล้วเราก็ผูกเลยค่ะ ผูกแล้วก็จัดระเบียบหินหินด้วยนะคะ อย่าให้อย่าให้หลวมนะคะ อย่าให้เขาหลวมนะคะ ให้เม็ดเขาชิดกันนะคะ ทุกเม็ด นี่ค่ะ เราผูกไปแล้วใช่ไหมคะหนึ่งครั้งเมื่อกี้ แล้วก็ขยับขยับขยับ ขยับดูนะคะ ว่ามันมีหลวมตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ค่ะพอเราขยับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ผูก อีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่ ที่สอง พอผูกเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ แล้วก็ ผูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นครั้งที่ สาม ผูกสักสามครั้งพอนะคะ เพราะว่าถ้าเราผูกปมเยอะนี่เดี๋ยวมันจะไปซ่อนในหินไม่ได้นะคะ สามครั้งนี่กำลังดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอากรรไกรตัดเล็บนะคะ มาตัด แต่ว่าอย่าให้ เอามาตัดนะคะ กรรไกรตัดเล็บมาตัดที่เราผูกสามครั้งแล้ว ไม่ให้แบบว่าสุดเกินไปนะคะ ตัดเหลือ เหลือไว้นิดนึงอะค่ะ เหลือขั้วเขาไว้นิดนึง เสร็จแล้วเราก็มาเก็บไว้ในหิน เก็บไว้ในหินนะคะ เก็บขั้วเขาไว้ในหินซ่อนปมอะค่ะ เขาเรียก เห็นไหมคะเนี่ย อืม พอซ่อนปมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาห่วง เอาห่วงมาประดับตกแต่งเขาสักหน่อยนะคะ เขาจะได้ดูแบบ เพิ่มมูลค่านะคะ เพิ่มมูลค่าเหมือนกับว่าสร้อยข้อมือมีอะไร นี่ค่ะ เอาห่วง ห่วงมาประดับ เหมือนกับว่าเขาเขามีอะไรสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่เราก็ใช้ครีมนะคะ ใช้ครีมคีบ คีบไปห่วงเขาเข้าชิดติดกันนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสร้อยข้อมือหินของเรานะคะ ตกแต่งด้วยถุงทองนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามคลิปนะคะ การร้อยหินของแม่หมออ้อยนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการที่ว่าเพื่อนๆไปร้อยหินกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องดูดวงกับแม่หมออ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ